อัปเดตปริมาณฝนในวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ปริมาณฝนยังคงตกต่อเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ด้านรับลมมรสุมยังมีฝนตกต่อเนื่อง สภาพอากาศของประเทศไทยในช่วงนี้จนถึงประมาณวันที่ 19 มิถุนายน จะมีฝนตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำ พื้นที่ใดมีฝนเกิดขึ้นบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ปริมาณฝนในวันนี้ 15 มิถุนายน บริเวณภาคใต้มีฝนลดลงโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงนราธิวาส ส่วนด้านรับลมมรสุมยังคงมีฝนเกิดขึ้นบางแห่ง โดยเฉพาะใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคใต้ตอนบนยังมีฝนได้เล็กน้อย ระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงประมาณวันที่ 20 มิถุนายน ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นและมีฝนเพิ่มขึ้น บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันอาจมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง พายุสลายตัวแล้ว แต่ความชื้นที่ได้จากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาสะสมอยู่ในประเทศไทย วันนี้จึงมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าเทือกเขาของทุกๆภาค เหนืออีสานกลางตะวันออก ด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝนตกหนักในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภาคกลางเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็วประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฝน พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดระนองและพังงาเพียง 2 จังหวัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียส ประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวโน้มบริเวณประเทศไทยจะมีอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนจนถึงปานกลางพัดเข้าปกคลุม ภาคเหนือโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝนฟ้าคะนอง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนได้บางแห่งค่ะ อัปเดตปริมาณฝนในช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า บริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนในจังหวัดลำปางที่อำเภอเมืองลำปาง อำเภอแม่เมาะ อำเภอแม่ทะ อำเภอสบปราบเสริมงาม จนถึงอำเภอเถิน ส่วนจังหวัดลำพูนมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอลี้ค่ะ ปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือค่อนข้างน้อยตอนบน ส่วนตอนล่างของภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดสุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ โดยกลุ่มฝนที่ตกหนักมากที่สุดจะอยู่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดสุโขทัย ปริมาณฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอเมืองสุโขทัย คีรีมาศและกงไกรลาศ ส่วนจังหวัดพิษณุโลกมีฝนตกหนักพื้นที่สีแดง คืออำเภอนครไทย อำเภอวังทอง อำเภอเนินมะปราง อำเภอเมืองพิษณุโลก ส่วนอำเภออื่นๆ เช่น อำเภอบางระกำ อำเภอบางกระทุ่ม พรหมพิราม จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะ วัดโบสถ์ชาตการนครไทย วังทอง เนินมะปราง และอำเภอเมือง มีฝนค่อนข้างมาก เป็นพื้นที่สีแดงเลยค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรและตาก มีฝนกันได้เล็กน้อย จังหวัดตากตอนล่าง มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอแม่สอด พบพระ อุ้มผาง อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า เป็นฝนบางๆเบาๆค่ะ จังหวัดกำแพงเพชร มีฝนเข้าปกคลุมกันบางๆเบาๆค่ะ เป็นฝนปรอยในจังหวัดกำแพงเพชร เริ่มตั้งแต่อำเภอพรานกระต่าย ลานกระบือ ไทรงาม ทรายทองวัฒนา อำเภอบึงสามัคคี มีฝนปรอยเกิดขึ้นค่ะ ส่วนอำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองขลุง ขานุวรลักษบุรี จะมีฝนได้บางแห่งค่ะ ตกไม่ครบทั้งอำเภอ อำเภอคลองลาน ปังศิลาทอง มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดพิจิตร มีกลุ่มฝนตอนบนของจังหวัดพิจิตร ตั้งแต่อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมือง วังไซพูน ทับคล้อ ตะพานหิน บางมูนาค ส่วนฝั่งตะวันตกมีฝนกันได้เล็กน้อยที่วชิรบารมี สามง่าม โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเลค่ะ เป็นฝนบางๆเบาๆเกิดขึ้นค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกลุ่มฝนตอนบนของเพชรบูรณ์คืออำเภอหล่มเก่า อำเภอน้ำหนาว อำเภอหล่มสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์และเขาค้อ โดยฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่หล่มเก่าและน้ำหนาวค่ะ ใกล้กับจังหวัดเลย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอภูเรือ อำเภอวังสะพุง หนองหิน ภูกระดึง ผาขาว และเอราวัณค่ะ ส่วนจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่น จะมีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดชัยภูมิมีฝนเล็กน้อยที่คอนสาร ส่วนจังหวัดขอนแก่นมีฝนเกิดขึ้นที่ภูผาม่าน จังหวัดนครพนม พบกลุ่มฝนมีเมฆก่อตัว มีฝนตกหนักได้บางแห่ง ในจังหวัดนครพนม ได้แก่วังยาง นาแก เรนูนครค่ะ ส่วนธาตุพนมเป็นเมฆครึ้ม ช่วงเช้าฝนค่อนข้างน้อยแล้วค่ะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเดิมฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก มีท้องฟ้าครึ้มและมีฝนปรอยเกิดขึ้น เช่นที่ราชบุรี อำเภอเมืองราชบุรี ปากท่อ จอมบึง ภาคตะวันออกอาจมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และจังหวัดระยองได้แก่บ้านฉาง อำเภอเมืองชลบุรี บ้านค่าย จังหวัดจันทบุรีมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอแหลมสิงห์ ส่วนจังหวัดตราดมีฝนเล็กน้อยที่เกาะกูดและคลองใหญ่ค่ะ
ภาคใต้เริ่มมีเมฆเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงภาคใต้ตอนล่าง วันนี้มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมบริเวณประเทศอินโดนีเซียค่ะ ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานี พื้นที่สีแดงฝนตกหนักจะอยู่ที่กาญจนดิษฐ์ บ้านนาเดิม บ้านนาสาร พระแสงเวียงสะ อำเภอพนม เคียนซา วิภาวดี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี พุนพิน ดอนสัก กาญจนดิษฐ์ ซึ่งกลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวนี้มีโอกาสเกิดฝนในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ จังหวัดพังงา มีเมฆก่อตัวฝนตกอยู่ที่บริเวณอำเภอเมืองพังงา ทับปุด ตะกั่วทุ่ง กระปง ท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ถลางกระทู้และอำเภอเมืองมีฝนตกหนักค่ะ จังหวัดกระบี่ มีฝนเล็กน้อยในจังหวัดกระบี่ที่อำเภอเขาพนม ปลายพญาอ่าวลึก อำเภอเมืองกระบี่ เหนือคลอง จนถึงเกาะลันตา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนเกิดขึ้นที่สิชล ขนอม ฝนตกหนักถึงหนักมาก เนื่องจากบริเวณสุราษฎร์ธานีมีฝนตกหนัก นครศรีธรรมราชจึงมีฝนตอนบนค่อนข้างมาก อำเภอขนอม สิชล ท่าศาลานพิตำ พิปูน อำเภอทุ่งสง ชะอวด ลานสกา นาบอน ถ้ำพนรา ตอนบนของภาคเหนือ จังหวัดพัทลุง ช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุม หลังจากที่ฝนหยุดตกกันไปหลายวันสำหรับพี่น้องภาคใต้ วันนี้อำเภอเมืองพัทลุง ควนขนุน เขาชัยสน วันนี้มีฝนเกิดขึ้นในช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าในจังหวัดพัทลุง อำเภอเมือง เขาชัยสน บางแก้ว ปากพยูน อำเภอศรีบรรพต ศรีนครินทร์ กงหลา และตะโหมด ยังมีฝนกระจายตัวไม่มาก และไม่ครบทุกพื้นที่ของแต่ละจังหวัด ส่วนจังหวัดตรัง มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองตรัง รัศดา ห้วยยอด กันตัง ย่านตาขาว ภาคใต้ตอนล่างมีเมฆก่อตัว บริเวณภาคใต้ตอนล่างคือ จังหวัดนราธิวาส อำเภอรือเสาะ ศรีสาคร จังหวัดยะลา อำเภอทานโต บันนังสตา กรงปีนัง และเบตง ซึ่งฝนจะตกหนักจังหวัดนราธิวาส ใกล้กับประเทศมาเลเซียค่ะ อัปเดตโมเดลของ ECMWF ในวันนี้ค่ะ ประมาณ 5 นาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นและมีเมฆก่อตัวที่อำเภอแม่ระมาด แม่สอด พบพระ อุ้มผาง จังหวัดตาก บริเวณอำเภอเมืองตาก ภาคเหนือมีฝนด้านหน้าเทือกเขากันเล็กน้อย ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่มีฝนเล็กน้อยที่อำเภออมก๋อย เขตติดกับจังหวัดตาก ช่วงสายบริเวณจังหวัดตากจะมีฝนตกหนักที่อำเภอแม่สอดพบพระ อำเภอเมืองตาก อำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองลาน โกสัมพีนคร อำเภอปางศิลาทอง อำเภอบึงสามัคคี ทรายทองวัฒนา ซึ่งกลุ่มเมฆฝนในช่วงสายๆจะมีฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดตากคือแม่สอดและพบพระค่ะ ส่วนตอนบนภาคเหนือมีฝนกระจายตัวเป็นฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้น วันนี้ไม่มีฝนหนักกันเลยค่ะ
ช่วงบ่ายของวันนี้ประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณอำเภอวังเหนือ แจ้ห่ม เมืองปาน อำเภองาวจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เป็นพื้นที่สีแดง ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีฝนกระจายตัวในอำเภอปาย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวม แม่ลาน้อย และแม่เสรียง จังหวัดลำพูนจะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อย ที่อำเภอเมืองลำพูน อำเภอลี้ อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอแม่ทา ป่าซาง ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ที่อำเภอเสมิง อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม อำเภอหางดง อำเภอแม่วาง อำเภอฮอด อำเภอแม่แจ่ม จะมีฝนเล็กน้อย อำเภอดอยเต่า และอมก๋อย มีฝนบางๆเบาๆ ช่วงประมาณ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ส่วนในจังหวัดแพร่พบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอ2 อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ อำเภอเด่นชัย และอำเภอวังชิ้นค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ที่อำเภอท่าปลาน้ำปาด อำเภอฟากท่า พบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยค่ะ บริเวณภาคเหนือมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมกันเล็กน้อยในจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ส่วนเชียงราย จะมีฝนที่อำเภอแม่สาย อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่จัน อำเภอพาน แม่สวย และเวียงป่าเป้า เป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ ส่วนจังหวัดพะเยา อำเภอแม่ใจ อำเภอจุน อำเภอเมืองพะเยา ภูกามยาว อำเภอปง เชียงม่วน มีฝนเล็กน้อย ส่วนที่เชียงคำภูซางเริ่มมีฝนลดลง จังหวัดน่าน มีกลุ่มฝนในช่วงบ่ายที่อำเภอท่าวังผา อำเภอเชียงกลาง อำเภอปัว สองแคว อำเภอบ่อเกลือ ปริมาณฝนอาจตกได้เพียงบางเบา เวียงสา นาน้อย และนาหมื่น อาจมีลมพัดแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เนื่องจากใกล้กับจังหวัดอุตรดิตถ์ ในจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีฝนตกหนัก โดยเฉพาะที่อำเภอท่าปลา น้ำปาด พิษณุโลก จะมีฝนเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยที่ชาติการนครไทย พรหมพิราม จังหวัดพิจิตรมีฝนเล็กน้อยมีลมพัดแรง อำเภอเมืองพิจิตร สากเหล็ก วังทรายพูน ตะพานหิน โพทะเล บึงนาราง โพประทับช้าง วชิรบารมี และสามงาม พิษณุโลกตอนล่าง อำเภอบางกระทุ่ม บางระกำ เนินมะปราง เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นที่หล่มสัก เขาค้อ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ชนแดน วังโป่ง หนองไผ่ มีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนที่บึงสามพัน วิเชียรบุรี ศรีเทพ มีฝนปรอยเกิดขึ้นค่ะ ฝนจะตกไปจนถึงประมาณ 21 นาฬิกาบริเวณภาคเหนือหลังจากนั้นปริมาณฝนจะลดน้อยลงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มฝนบริเวณตอนบนด้านหน้าเทือกเขายังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ บึงกาฬและจังหวัดหนองคายตอนบน บึงกาฬได้แก่อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด โซ่พิสัย พรเจริญ และศรีวิไล ส่วนหนองคายจะมีฝนเล็กน้อยที่รัตนวาปี เฝ้าไร่ และโพนพิสัยค่ะ เช้ามีฝนได้เพียงเล็กน้อยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นพื้นที่สีแดง ในจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี และหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคายเริ่มมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอสังคมศรีเชียงใหม่โพตากท่าบ่อ อำเภอเมืองหนองคายสะไคร
ส่วนฝั่งตะวันออกฝนเริ่มน้อยค่ะ จังหวัดอุดรธานีตอนบนได้แก่นายูง น้ำโสม บ้านผือ มีฝนตกหนักวันนี้ ที่อำเภอเมืองอุดรธานี กุดจับ หนองวัวซอ หนองแสง ประจักษ์ศิลปาคม และหนองหานจะมีฝนได้เล็กน้อย จนถึงอำเภอศรีธาตุ วังสามหมอ ชัยวาน กู่แก้ว กุมภวาปี โนนสะอาด หนองแสงค่ะ จังหวัดเลย มีฝนกันได้เล็กน้อยตอนบนของจังหวัดเลยได้แก่อำเภอปากชม เชียงคาน นาด้วง อำเภอเมืองเลย และเอราวัณ ในวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนมากที่สุดคือจังหวัดหนองคาย หนองบัวลำพูจะมีฝนตั้งแต่อำเภอนากลาง อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ศรีบุญเรืองและโนนสังเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะ พื้นที่สีเหลืองสีเขียวมีโอกาสเกิดฝนตกแรงได้ จังหวัดขอนแก่น มีฝนได้เพียงเล็กน้อยบางแห่ง บ้านไผ่ บ้านแฮด พระยืน บ้านฝาง และอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในจังหวัดชัยภูมิ จะมีฝนได้เพียงบางเบา มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม ตั้งแต่อำเภอบำเหน็จนรงค์ เทพสถิต ทรัพย์ใหญ่ เนินสง่า จัตุรัส บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนบางๆเบาๆเกิดขึ้น ตอนล่างของนครราชสีมา หนองบุญมาก โชคชัย จักราช ส่วนตอนบนฝนค่อนข้างน้อยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น จะมีฝนที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กระสัง พลับพลาชัย นางรอง ลำปลายมาศ บ้านกรวด ละหารทราย ประโคนชัย ฝนจะตกหนักในประโคนชัยและบ้านกรวดค่ะ ส่วนสุรินทร์จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอปราสาท กาบเชิง พนมดงรัก ฝนจะตกหนัก ศรีขอรภูมิสนมจะมีฝนเล็กน้อย อำเภอเมืองสุรินทร์มีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดศรีสะเกษจะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อย ขุนหาญ กันทราลักษ์ ภูสิงห์ เบญจลักษ์ ศรีรัตนะ ไพรบึง และขุขันธ์ค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยได้เท่านั้นค่ะ จังหวัดมหาสารคามมีฝนบางเบาที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ฝนบางบางเบาๆได้เท่านั้น แทบจะมองไม่เห็นน้ำฝนกันเลยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น มีฝนได้เพียงเล็กน้อยที่อำเภอเสรภูมิ โพชัย โพนทอง ตอนบนของจังหวัดร้อยเอ็ด เช่นอำเภอหนองพอก เมยวดี จะมีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าวค่ะ จังหวัดยะโสธร มีฝนบางๆเบาๆตั้งแต่ทรายมูลป่าติ้ว อำเภอเมือง อำเภอคำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย ช่วงประมาณ 17 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกาในจังหวัดกาฬสินธุ์จะมีฝนตกหนักที่เขาวงนามนกุฉินารายณ์ฝั่งตะวันออกของจังหวัดกาฬสินธุ์นาคูห้วยผึ้ง ส่วนจังหวัดนครพนมจะมีฝนเกิดขึ้นได้เพียงนครพนมตอนล่าง เป็นฝนเล็กน้อย ซึ่งนครพนมเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก อำเภอเรณูนคร นาแก ธาตุพนม วังยาง อาจมีฝนกันบางๆเบาๆค่ะ ส่วนจังหวัดมุกดาหารตอนบน อำเภอว่านใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร คำชะอีดงหลวง วันนี้จะมีฝนค่ะ ส่วนที่นิคมคำสร้อยและดอนตาลฝนน้อยค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนที่เดชอุดม นาจรวย บุญทริก กันทรลักษ์ อำเภอน้ำยืน น้ำขุ่น โดยจะตกในช่วงประมาณ 18 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาค่ะ เป็นฝนตกระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะ ส่วนช่วงดึกประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป อาจมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร สกลนครอีกครั้งตอนบนของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคกลาง ช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนประมาณ 5 นาฬิกาที่จังหวัดนครสวรรค์ เริ่มตั้งแต่อำเภอแม่วง อำเภอชุมตาบง อำเภอลาดยาว อำเภอแม่เปิล คาดว่าจะมีฝนตกหนักบริเวณอำเภอแม่วง แม่เปิลค่ะ ช่วงสายๆปริมาณฝนจะลดลง จังหวัดอุทัยธานีมีฝนเล็กน้อยที่ลานสักหนองฉาง อำเภอบ้านไร่ สว่างอารมณ์ทับทัน เมืองอุทัยธานี หนองขาอย่าง ส่วนที่ชัยนาทปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ช่วงเช้ากาญจนบุรีอาจมีฝนที่สังขบุรีทองผาภูมิเป็นฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้น บริเวณภาคกลางช่วงเช้าจะมีฝนน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายใกล้กับแนวชายฝั่ง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ เริ่มมีฝน นครปฐม สมุทรสาคร ราชบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำวันนี้จะมีฝนตก ส่วนช่วงเช้าฝนน้อยค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าด้านรับลมมรสุมจันทบุรีและจังหวัดตราดจะเป็นฝนเล็กน้อยตามแนวชายฝั่ง ตั้งแต่นายายอามท่าใหม่แหลมสิงห์ อำเภอขลุง อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดตราด อำเภอเขาสมิง แหลมงอบ เกาะช้าง มีฝนเล็กน้อย จังหวัดระยอง อำเภอแกลง อำเภอเขาชะเมา และอำเภอวังจันทร์จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดชลบุรี อำเภอพานทอง พนัสนิคม อำเภอเมืองชลบุรี บ้านบึง มีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 12 นาฬิกาเป็นต้นไป เกาะจันทร์ บ่อทอง หนองใหญ่ ฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา บางคล้า ราชสาร พนมสารคาม อำเภอแปลงยาว สนามชัยเขต ช่วงประมาณ 13 นาฬิกาฝนจะตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอพนมสารคาม อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา บางน้ำเปรี้ยว แปลงยาว บางคล้า ราชสาร ส่วนปราจีนบุรีจะมีฝนที่ศรีมหาโพธิ์ตกหนักมากที่สุดคือศรีมโหสถและบ้านสร้าง จังหวัดนครนายก อำเภอบ้านนา อำเภอองครักษ์จะมีฝนตกหนักช่วงประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราฝนจะตกต่อเนื่องตั้งแต่ 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา หลังจากนั้นช่วงประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ปริมาณฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่จังหวัดสระแก้ว อำเภอตาพระยา อรัญญประเทศวัฒนานคร อำเภอเมืองสระแก้ว
วังน้ำเขียว วังสมบูรณ์ คลองหาด เป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างหนักเลยค่ะ ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาหลังจากนั้นในช่วงค่ำปริมาณฝนภาคตะวันออกจะลดน้อยลงค่ะ เข้าสู่ช่วงเช้าของวันที่ 16 ฝนจะกลับมาตกอีกครั้งที่จันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้ ช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อย ในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดขึ้นไปปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายจนถึงค่ำส่วนภาคใต้ ประมาณ 18 นาฬิกาจะมีฝนเล็กน้อยในจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอพนมบ้านนาสารเคียนซา พระแสงเวียงสะ จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอฉวาง ทุ่งสง ลานสกานาบอน ทุ่งใหญ่ เฉลิมพระเกียรติ ชะอวด จุฬาภรณ์ ร่อนพิบูล จังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน บางแก้ว อำเภอควนขนุน จังหวัดสงขลา ช่วงประมาณ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอเมืองสงขลา ควนเนียง รัตภูมิ หาดใหญ่ คลองหอยโข่ง สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย จะนะ เทพา และอำเภอเมืองสงขลาจะมีฝนประมาณ 15 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา อำเภอระโนดกระแสสิน สทิงพระ สิงหานคร และสงขลาจะมีฝนช่วงค่ำด้วยค่ะ ใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่ปัตตานียะลานราธิวาส จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนใหญ่จะตกห่างจากแนวชายฝั่ง 17 นาฬิกาที่อำเภอเมืองยะลา รามัน ยะหา กาบัง กรงปีนัง บานังสตา ทานโต และเบตง ส่วนนราธิวาสจะมีฝนห่างจากฝั่งเช่นกัน อำเภอรือเสาะ ระแงะ จะแนะ ศรีสาคร สุขิริน อำเภอแว้ง สุไหงโกลก และสุไหงปาดี เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนปัตตานีท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งค่ะ วันที่ 16 ช่วงเช้า ด้านรับลมมรสุมบริเวณภาคตะวันออกคือจันทบุรี จังหวัดตราดจะมีฝน และช่วงเช้าด้านหน้าเทือกเขาในภาคเหนือ คือจังหวัดเชียงใหม่ อำเภออมก๋อย จังหวัดตาก ได้แก่อำเภอท่าสองยาง แม่ระมาด จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอสบเมย จะมีฝนในช่วงเช้าได้ เนื่องจากด้านหน้าเทือกเขามีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามา และทำให้ความชื้นเหินจากเทือกเขาลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือด้วย ช่วงบ่ายวันที่ 16 ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ที่ภาคเหนือตอนบน บริเวณเมียนมาฝนตกหนักมาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงดึกๆจะมีฝนที่บึงกาฬนครพนมสกลนครในวันที่ 16 ประมาณ 23 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกาของวันที่ 17 และบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 17 ยังมีโอกาสเกิดฝนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยเฉพาะอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา วันที่ 17 ฝนจะตกหนักจนถึงขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมิร้อยเอ็ด ยะโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์ตอนบน จนถึงสกลนครกาฬสินธุ์อุดรธานีหนองคาย บึงกาฬและนครพนมค่ะ วันที่ 18 มิถุนายน ปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยจะลดน้อยลง จะมีฝนตกได้เพียงบางแห่งเป็นฝนเล็กน้อย ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลง และมีฝนได้เพียงบางพื้นที่เท่านั้นค่ะ โอกาสที่จะมีฝนทิ้งช่วงนั้นก็มีความเป็นไปได้และมีสัญญาณ โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศไทย เหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก ภาคใต้ตอนล่าง ฝนจะน้อยลง ช่วงประมาณวันที่ 23 มิถุนายน ปริมาณฝนจะตกบางช่วง และหยุดบางช่วง 1 สัปดาห์อาจมีฝนหยุดตก 2-3 วันหลังจากนั้นจะมีฝนกลับมาอีกครั้งในช่วงฤดูฝน โดยฝนทิ้งช่วงมักจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมทุกๆปีค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ